การรักษาคนไข้ถ้าคุณหมอเนี่ยใช้ prompt AI ได้เก่งเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่าคนทั่วไปถาม แต่ทำให้เจาะลึก
จะเป็น super doctor เลยใช่ครับเป็น super doctor เลยเพราะว่าหมอ คือคนที่ใช้ AI ได้เก่งอะคือคนที่ ต้องจับผิด
รู้เรื่อง
AI ได้
อ๋อ
คือต้องตรวจคุณภาพได้เหมือนเป็นนัก
ครับ
เหมือนในหนังสือพิมพ์อะจะมีกองบกใช่ไหมครับ
ครับ รู้ อืม
คนที่เป็นบกท้ายสุดถ้าเขาต้องเขียนเขาก็ต้องเขียนดีกว่านักเขียนทั่วไป แต่เขาไม่ได้เขียนแล้วแต่เขาตรวจงานได้เขาดูว่าเฮ้ยเขียนอย่างงี้ไปก๊อปมาหรือเปล่าดูแป๊บเดียวรู้เลย
ครับ อืม อืม อืม
เขียนแบบนี้เออฝีมือคุณไม่น่าใช่อันนี้ไปลอกงานคนอื่นว่าหรือว่าใช้ภาษาอย่างงี้ยังไม่ดียังไม่กลมกล่อมเงี้ย
อืม อืม ครับ
ดังนั้นคนที่สั่งงาน AI ได้เก่งอะคือ คนที่เชี่ยวชาญด้านนั้นน่ะอย่างคุณหมอเนี่ย ถ้าคุณหมอที่เก่งมากๆแล้วมาใช้ AI ด้วยเนี่ย แล้วเวลา AI ตอบแล้วมันน่าจะไม่ติน่าจะไม่ตรงเนี่ยหรือผิดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยจริงหรือมีการถามย้ำมีการถาม ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาผลมาเหมือนกับเปรียบเทียบอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วเราต้องรู้เท่าทันนะครับ
อืม
แล้วการที่เราจะรู้เท่าทัน AI ได้เนี่ย มันมีชั่วโมงบินพี่จิระเหมือนนักบินเนี่ยก่อนจะไปเป็นนักบินพาณิชย์ที่แบบบินรับผู้โดยสารได้ต่อให้คุณเก่งยังไงคะแนนทำข้อสอบเก่งไงอะไม่มีทางลัดขั้นตอนได้คือคุณต้องไปเก็บชั่วโมงบินก่อน
อืม อืม อืม
คือต้องเก็บไปอะเก็บไปเหมือนกันการใช้ AI ต้องมีการเก็บชั่วโมง
ครับ
บินอะคือต้องมีการเก็บชั่วโมงไม่งั้นน่ะเราจะไปหลงเชื่อ AI ง่ายๆเลย AI อาจจะตอบผิดแล้วก็เราก็เอาไปใช้แบบทึกทักเลยอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเนี้ย มันลัดไม่ได้มันลัดไม่ได้
อืม
AI มันยังมีการตอบผิดอยู่นะครับ
ครับ
ตอบผิดอยู่ไม่น้อยเลยแล้วเราอาจจะต้องรู้ด้วยคำถามแบบไหนเนี่ยเราไม่ควรใช้เขาเป็นเหมือนกับอ้างอิงนะครับคำถามแบบไหนใช้ได้อย่างเงี้ย นะครับ
เพราะฉะนั้นที่กลัวว่า AI จะครองโลกเนี่ย น่าจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องอาศัยประสบการณ์ของมนุษย์ในการกำกับไอ้ข้อมูลความถูกต้องอยู่ดี
คือ ผมคิดว่ามนุษย์ยังมีที่ยืนอยู่ดีสำหรับคนที่เรียนรู้นะ
ครับ
มีที่ยืนอยู่ดีเพราะว่า คนเราอะก็จะให้คุณค่า
อืม
ที่เหนือกว่า แม้แต่เพียงเก่งกว่า AI นิดเดียวเนี่ยเราก็มีเงินเดือนเราอาจจะมาจากตรงนั้นเลยครับพี่จิระ
อืม
แต่ว่าคนที่ก็ฉันไม่สนแล้วฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราเปรียบเทียบกันมาตลอดเนี่ย
อืม อืม
ต่อไป AI มันจะมาแทนได้ผมเชื่อว่าจริงๆเลยจริงๆเลยคือคนทำงานทั่วไปอะ
อืม
AI จะมาทำงานแทนได้เลยอย่างเช่นคนที่เอากรมธรรม์จากประกันชีวิตมาตรวจว่ามีการกรอกข้อมูลครบไหมแล้วก็ส่งต่อ ไปในระบบอื่นๆอะไรแบบเนี้ยทำงานที่เป็นซ้ำๆงาน routine แบบเนี้ย คืออันดับแรกเลยผมเชื่อว่า AI มาแทนได้แน่ๆ